9 โมงที่ Yamagata เวลาหนาวๆต้องกินไอติม สายโซบะนะ confirm ว่าอร่อยแปลว่าอร่อยจริง
ไม่ไหวแล้วครับร้อน
ร้อน ตื่นมาตอนเช้า ก็เจอวิวนี้
โอเคโกไซมัส
おはようございますอรุณสวัสดิ์ทุกคน ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงคะ
ตอนนี้เหรอตอนนี้ราวๆ9 โมงครับ
9 โมงที่ Yamagata
นะครับที่ตกรถไฟไปแล้วเรียบร้อย
เนื่องจากว่าเราไปรถตอนรอบ 8:55 ไม่ทัน เราจะไปวัดที่ชื่อว่า วัด Yamadera
ที่มีบันไดพันขั้นใช่ไหม
ที่มีบันไดพันขั้นแต่ว่า
เราจะไปเดินเล่นกัน
เราเก็บของ ช้าไปหน่อย <laughs> เข้าห้องน้ำช้าด้วยก็เลย ไปรอบ 8:55 ไม่ทันก็เดี๋ยวรอรอบต่อไปคือ 9:45 ก็เลยออกมาเดินเล่น แถวนี้ก่อนในเมือง ตอนนี้เราก็มาถึงสถานี Yamadera แล้วนะคะ เรากำลังจะขึ้นไปตรงนู้น
โอ้ เนี่ยจิ๋วจิ๋ว
สำหรับในวันนี้นะคะ เราสองคนก็ได้มาที่วัดที่เป็นเหมือนตัวแทนของจังหวัด Yamagata ค่ะ วัดนี้ชื่อว่าวัด Yamadera เป็นวัดที่ตั้งอยู่บนภูเขาตามชื่อเขาเลย มีชื่ออย่างเป็นทางการว่าวัดริชคุจิ วัดนี้เขายังมีบันไดถึง 1,000 ขั้น ให้นักเดินทางอย่างเราได้ไปทดสอบกำลังขากันด้วยค่ะ
ตอนนี้นะก็เดี๋ยวเราเดินข้ามสะพานนะสีแดงสีส้มแล้วกัน
สะพานแดง
แต่เราว่ามันสีส้มนะไม่
สีส้มก็ได้
สะพานส้ม
เวลานะตอนนี้ ไม่ใช่เวลา อุณหภูมิ
ตอนนี้ก็6 องศาเราจะเดินกันชิวๆนะครับด้วยชุด
6 องศา
ชิวๆก็ที่เราใส่มาประมาณ3ชั้นเนี่ยขึ้นไปกัน
ชุดชิล3ชั้น
ชุดชิว3ชั้นนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวนะกำลังกินไอติมอยู่ก็โอ้ อันนี้เป็นร้านโซบะเนาะโอ้ดูดีอยู่
โซบะ ตอนนี้น่าจะยังไม่เปิดอะยังเช้าอยู่
น่าจะเปิด 11 โมงพูดแหละป้ายเขียนไว้ ก็ตอนนี้นะครับก็กำลังเดินขึ้นบันไดพันขั้นเนาะเดินไปได้ประมาณครึ่งทางแหละคิดว่า
เหนื่อยยัง
ก็ เหนื่อยไหมอะครับมันเหนื่อยตั้งแต่เปิดเริ่มแล้วแต่ว่าตอนเนี้ยเริ่มรู้สึกร้อน ไม่ไหวแล้วครับร้อน
ร้อน
ก็6 องศาชุดชิว3ชั้นนะครับร้อน ก็เราเดินไปถึงยอดแล้วแล้วก็ เหนื่อยกำลังเดินลง
อันนี้ก็ เริ่มหนาวแล้วจากที่เมื่อกี้ร้อนเพราะว่าเดินขึ้น
เดี๋ยว
หลังจากไม่ได้เดินก็
ก็เย็น
เย็น
เดี๋ยวเราเดินลงแล้วเนี่ยก็อาจจะร้อนเดี๋ยวถึงข้างล่างถ้าเกิดหนาวค่อยใส่เสื้อแขนยาว
<laughs> ตอนนี้ก็คือ ถอดเสื้อข้างนอกออกหมดแล้ว
ถอดเสื้อกันนอกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยหอมเฮ้ยแต่มันก็กลิ่นนมๆนะ
หอม
กลิ่นอะไร
กลิ่นอะไรไม่รู้แต่หอม
อืม
หวาน อร่อยดีนะ
อืมอืมอืม อืม
อ่ะรีวิว
หอมหวานอร่อยอืม จบ หอมหวานอร่อยครับ
หอมหวานอร่อย เวลาหนาวๆต้องกินไอติม
ได้เคี้ยวได้
หลังจากที่เราไปไหว้พระขอพรกันเรียบร้อยแล้ว เราสองคนก็กำลังจะเดินทางไปที่ที่พักที่ใหม่ที่ Ginzan Onsen กันค่ะ โดยเดินทางจากสถานี Yamagata มาลงที่สถานีโออิชิดะ จากนั้นก็นั่ง shuttle bus ตรงไปยังที่พักเลยค่ะ หากเพื่อนๆท่านไหนที่ไม่ได้มี plan ที่จะพักที่นี่ เขาก็มีรถบัสที่คอยรับส่งนักท่องเที่ยวไปที่บริเวณ Ginzan Onsen อยู่เหมือนกันค่ะ ซึ่งสามารถขึ้นได้ที่บริเวณสถานีโออิชิดะเช่นกัน ในส่วนของที่พักที่ Ginzan Onsen เขาก็มีให้เลือกหลากหลายที่ค่ะ ตั้งแต่ที่ที่อยู่ใกล้ๆ ติดกับจุดถ่ายรูป ไปจนถึงที่พักที่ห่างจากจุดถ่ายรูปนิดหน่อย แต่ว่าใกล้ชิดกับธรรมชาติค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมาพักที่นี่ อาจจะต้องเตรียมตัวล่วงหน้านิดนึงนะคะ เพราะว่าบางที่เขาต้องจองล่วงหน้าถึง 6 เดือนเลยทีเดียว อย่างตอนที่เราหาที่พักเราหาล่วงหน้า 3 เดือนนะ แต่ปรากฏว่าเหลือที่นี่ที่สุดท้ายแล้วค่ะ ห้องก็เหลือนิดเดียวแล้วด้วย
ครับ
เดี๋ยวเราออกจากโรงแรมไปเดินตรงแถวแถว Ginzan Onsen กัน
ใช่นี่ก็จากโรงแรมไปก็ใช้เวลา5 นาทีเนาะตามทางอ้ามบอกเดี๋ยวเราจะเดินไปกันดูเนี่ยไป slope จริงๆเลยเนี่ย
เออตอนเดินต้องระวังด้วยนะ
ไม่ใช่ใครดันด้วย
อ่ะโซบะของขึ้นชื่อของที่นี่เป็นไงบ้างคะ
อร่อย
<laughs> สายโซบะอย่างเธอคน
พูดเยอะไม่น่าเจ็บคออร่อย
โจผู้เป็นสายโซบะนะ confirm ว่าอร่อยแปลว่าอร่อยจริง อรุณสวัสดิ์ทุกคน ตื่นมาตอนเช้า ก็เจอวิวนี้ หิมะตก
ตอนนี้นะครับก็ เราอยู่ที่ Ginzan Onsen นะครับตอนที่หิมะกำลังจะตกเนี่ยก็พอดีเมื่อเช้าเราตื่นมาเนาะแล้วเราก็เห็นว่าหิมะตกดีมากขาวโพลนสวยงามเราก็เลย พยายามนะครับที่จะเดินลงมาเพื่อถ่ายรูปกันนะก็ได้วิวที่แบบโอ้โหสวยมาก
อาจจะน่าเสียดายนิดหน่อยที่เราไม่ได้มาในช่วงที่หิมะเขาฟูๆแบบนี้ แต่ว่าไม่ว่าจะฤดูไหนที่ Ginzan Onsen เนี่ยเขาก็สวย และถ้ามีโอกาสก็อยากจะให้ทุกคนได้ลองมาเที่ยวที่นี่กันดูค่ะ อาจจะเดินทางไกลสักหน่อย แต่ว่ามาถึงแล้วอ่ะมันคุ้มค่ามากจริงๆ สำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอตัวเดินทางไปต่อที่เซนไดก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ